ขอฉันขอทันไอศครีมขอเธอตูมุนไทยขอฉันขอทันไอศครีมโโอ้ มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ให้คุณมีเซอร์ไพรส์ให้คุณตมันไ่มันไ่มันยาเร์ไสอรสชาติเหมือนไข่เน่า่ะเอ ลืมใส่ฟันหลังกินขนมเหรได้ครับ เป็นห okay. ุ่นยนต์ช่างทำผมสไตายไหนก็ทำได้สาบผมหรือตัดและเป่าแหกผมแต่งทรงให้โอเคคุณเลือกสาบผมนั่กตัวตรงอยากให้ยับแต่งผมเลยฟองสาป่าเป่าเๆๆๆเปอาป๊าปากนเฮ้ เป็นหุ่นยนต์ช่างทำผมสไตายในก็ทำได้ซับผมมือตัดและเป่าแห้งผม ภเราขายหมดแล้วอฮะยะฮะพวกเรามาเต้นรมกันเถอะดูสิเดนันตสิบอันเรามาเต้นด้วยกันหมุนรอบๆอบหมุนรอบๆอบมีเดนันตอันหนึ่งตกลงมอช็อกโกแลต เดนนัดก้าวอันเรามาเต้นด้วยกันหมุนรอบรอบหมุนรอบรอบมีโดนัดอันตนึกตกลงมอช็อกโกล หนึ่งตกลงมอช็อกโกแลตซีโดนัทซีอันเรามาเต้นด้วยกันหมุนรอบรอบหมุนรอบรอบมีโดนัทอันหนึ่งตกลงมอช็อกโกแลต ได้ลาเข้าโน้ว ลราไม่ทานลาม่ทานช่วยอันช่วยอันที่ขออีกรอบขออีกรอบฉันไม่อยากลอ๋ออืา แขนต้นกนี้เป็นใครอทำไมไม่ไปว่ายน้ำล่ะ เธอนีเองโทปี้รถคันนลอยสามขันไปว่ายน้ำเตรียมตัวให้พร้อมแล้วโดดลงไปแล้วรถคันลอนฟูว้าเขียวรถคันลอยนั้นมีสีเขียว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 รถคันลอยนั้นมีสีเขียวเฮ้ยเธอนั่นเองเอมเมอร์รถ รันหน่อยสัไปว่าน้ำเตรียมตัวให้พร้อมแวโดดลงไปแล้วรถคันหนึ่งพูดว่าฟารถคันหนอยนั้นมีสีฟ้าฟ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 ารถคันเลยนั้นมีสีฟ้าฮ่าเออตนเองแซฟี่ เธอนี่เองอ๋อพี่ตัโอโอแดงแดงสีเหลืองสีเหลืองเขียวเขียว้า้าขาวขาวน้อยน้อยฮะค่ะแรงจังตกใจ oh. oh? <c oughs> ไปถึงในหนึ่งชั่วโมงเร็เวเข้าเร็วเ,เข่าคลอ้องโดนกิเศษโอไม่โอไม่ใครช่วยได้รื้อลือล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 ้อรือพระกริจพิเศษทำทำได้แ <อ vem S 1> น่เช <far bad S 1> ื่อสิ<ว> <mist y. S 1> คนสงดวนพร้อมรับใช้คุณพร้อมส่งทุกที่ทั่วทั้งโลกผมนั้นจะจัดส่งให้คุณคนสงดวนพร้อมรับใช้คุณในทุกลึกดูกลางวันกลางคืนผมนั้นจะไม่หยุด

เห็ดชุกเชินี่เห็ดชุกเชิญพัสดุนั้นหายไปลุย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 หน้าที่กูภัยผมทำได้แน่เชื่อสิด้วยด้วยครับทีนี้ต้องส่งตรงเวลาโอเคเดี๋ยวจัดให้นักส่งของเปลี่ยนมือกันตอนนี้ตาผมพร้อมส่งทุกที่ทั่วทั้งโลกผมนั้นจะจัดส่งให้คุณนักส่งของเปลี่ยนมือกันตอนนี้ตาผม แดดออกฝนตกลมแรงหมอกหนผาผมนั้นจะไม่หยุดแข่งขันกับเวลาลุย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 แข่งขันกับเวลาลุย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 มาตรงเวลายาแน่นอนเฮ้ยโอ้โ oh. ห oh. คุณครบับ oh, oh. ผมมีเรื oh, oh. ่องด่วนต้องโทงและผมอยากให้คุณช่วยอโอเคเดี๋ยวจับเลยรินรินไปกันเลย ไต้คุยไตช้ามากรึนร hen, Guys, uh ึนเร็วขึ้นเร็วขึ้นอุยไต้คุยไต้ยังช้าอยู่แข่งทันกับเวลาโอ้ไม่ไม่ไม่แข่งพันกับเวลาโอ้ไม่ไม่ไม่เร็วเข้าเร็วเข้าเวลาใกล้กำหมดแล้วอออัศดุมาถึงแล้วยังผมตัวซอบเฮ้ยครับอ๋ออ๋อ thân cập bê la lùi lùi ừ, lùi lùi càng ừ, thân cập bê la lùi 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 à, lùi cầm ừ, ừ, lăng lùi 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 sông lùi เปลี่ยน mưa lùi bên lùi nah thì bông. เร็วเร็วพวกเราร่วมใจพวกเราทำได้แน่นักสองของเปลี่ยนมือกัน <c oughs> พวกเราทำได้เร็วเร็วทีละคนรีบจัดทรงพัสดุเลยแข่งขันกับเวลาลุยลุยลุยเร็วเข้าเร็วเข้าแข่งขันกับเวลาลุยลุย <c oughs> ลุยเร็วเข้าเร็วเข้า <c oughs> จัดทรงตรงเวลาโอ้ e a h ดังพลังดอนพังลงมาพังลงมาพังลงมาโอ้วันของฉันเออไม่นะสปานมันพังรถบรรทุกก่อสร้างโปรดช่วยฉันด้วยโอ้ เราไม่มีวัสดุเพื่อจะสร้างสะพานใหม่เฮ้ยคุณมีวัสดุใช้สร้างสะพานบ้างไหมอากาศร้อนมากจนไอติมละลายหมดใช้พวกมันดีไหม สาข้า้อนอนทางลงมาพงลงมางลงมาซาข้ารดอนทางลงมาพวกเจ้านมาอาอาอาพวกเกิดมาทำอะไรที่นี่พอดีเรากำลังหาวัสดุเพื่อสร้างสะพานนี่นี่เองโอ้ฉันจะถักไหม้ให้เธอสร้างมันขึ้นไปด้วยไม่เพราะ เียทำไมกันนะเอ้มีอะไรช่วยไหมเราต้องการวัสดุเพื่อสร้างสะพานใหม่อ่ะคุณใช้ก้อนน้ำแข็งได้สร้างมันขึ้นใหม่ด้วยน้ำแข็งสร้างขึ้นใหม่สร้างขึ้นมาสร้างมันขึ้นใหม่ด้วยน้ำแข็งเราทำได้เราทำ